สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกทุกท่านนะครับผม พบกับโจแจน อี พี ที่ สี่ร้อยหกสิบเก้า ครับ วันนี้ก็ได้พระมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ สนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนก็โทรสอบถามทุกปิดได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์แปดเก้า นะครับ สองหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าห้า เบอร์นี้เลยนะครับผม มีบริการเก็บไปทางเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะ ก็นี่ครับ มาดูพระรายการแรกเลยครับผม พระรายการแรกนำเสนอเลยครับ อันนี้เป็นพระบูชานะครับผม ขนาด อ่า น่าจะสามนิ้วหรือสี่นิ้วนะครับ นี่ฮะ น่าจะสามนิ้วครึ่งครับ เป็นหลวงปู่เผือกวัดสาลิโขนะครับ เป็นเนื้อปูนผสมผงนะครับ นี่ฮะ เนื้อปูนผสมผง พระสวยเดิมๆเลยฮะ นี่ฮะ มีอุดผงด้วยนะครับ ปูนผสมผงนะครับ นี่ฮะ เป็นหลวงปู่เผือกวัดสาลิโข ดูนะครับ ผิวหิ่งๆเลย นี่ฮะ คือขนาดบูชานะครับ นี่ฮะ สายจังหวัดนนทบุรีนะครับผม หลวงปู่เผือกวัดสาลิโขนะครับ นี่ฮะ เอกลักษณ์ของหลวงปู่เผือกนะครับ เห็นไหม นั่งสมาธิ นี่ฮะ เนื้อปูนผสมผงนะครับ เอา อันนี้เอา เอาแปดร้อยครับผม ขออนุญาตเปิดที่แปดร้อยนะฮะ เนื้อปูนผสมผงนะครับ หลวงปู่เผือกวัดสาลิโขนะครับ สายเมืองนนท์ เนี่ย เอาแปดร้อยบาทครับ นี่ฮะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ แปดร้อย ต่อไปรายการที่ ที่สองครับ แหม วันนี้มีแต่ของ นี่ฮะ สวยๆอย่างนั้นเลยครับ อันนี้เป็นแผ่นปั๊มนะครับ แผ่นปั๊มชินราชนะครับ นี่ฮะ ขนาดบูชาเลย เก่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าปีไหน แต่แผ่นปั๊มเก่าจริงดูนะฮะ เห็นไหม เนี่ยมีทองเก่าจริง นี่ครับ แผ่นปั๊มชินราช นี่ครับ เก่าจริงทองแดงเก่าเลยนะ แล้วแผ่นบางๆครับ แผ่นปั๊มมา แล้วปั๊มได้สวยจริงๆนะครับ นี่ฮะ แผ่นปั๊มชินราช ขนาดบูชาดูดูเสี้ยนนะครับ เนี่ยเสี้ยนตามมา นี่ฮะ ขนาดบูชา โอ้โห สุดยอดเลยครับ นี่ฮะ คืออัดกรอบ อ่า วิทยาศาสตร์แล้วก็บูชาได้เลยนะครับ แผ่นปั๊มเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวนะครับ เอาห้าร้อยครับผม แผ่นปั๊มชินราชนะครับ ยุคเก่าเลย ปีเก่าด้วยนะครับ นี่ฮะ สวยเดิมๆเอาห้าร้อยครับ แบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สองนะครับ แผ่นปั๊มชินราช ต่อไปรายการที่ที่สาม ที่สามนี่เป็น นี่ครับ ตะกรุด ตะกรุดเชือกเก่าๆฮะ เจ็ดดอก นี่ครับ ตะกรุดเชือกเก่าเจ็ดดอกนะครับ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ฮะ เป็นตะกรุดเชือกคาดเอวนะฮะ คาดเอวเจ็ดดอก นี่ครับ นี่ครับ พี่ๆในแบบชื่นชอบเป็นเครื่องรางนะฮะ เครื่องราง พวกเครื่องรางสายเหนียวนะครับ นี่ฮะ ตะกรุดจัดเลยครับ เจ็ดดอกครับ นี่ฮะ เห็นไหม แล้วเชือกนี้ผมบอกตรงแล้วว่าเป็นเชือกเก่าจริงฮะ นี่ครับ เห็นไหม เป็นป่านเก่าเลย แล้วดูนะครับ ดอกตะกรุดเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดดอก นี่ฮะตะกรุดเก่าเก่า ผมว่าน่าจะยุคเก่าอ่ะ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับมาเป็นคู่นี่คราบขี้ยุงคราบความเก่านะครับโอ้เก่าจริง นี่จะขาดแล้วนะครับนี่ฮะเจ็ดดอกนะครับ คือจะมีคู่ มีคู่ หกดอกแล้วก็เดียวดอกครับแล้วก็เชือกคาดเอว นี่เป็น เชือก นี่ฮะลาย ตะขาบครับผมนี่ครับ เห็นไหม โอ้สวยครับตะกรุดนี่ฮะเจ็ดดอก เชือกเก่าๆเอาห้าร้อยบาทครับผมขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยนะครับเครื่องรางนะครับ เป็นตะกรุดยุคเก่าเลยโอ้โหพระ ตะกรุดแบบ น่าใช้อ่ะ นี่ครับรายการที่สามครับต่อไปรายการที่สี่ อันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ วัดตะโกนะครับ นี่ครับเป็นรุ่นเสาห้านะครับรุ่นเสาห้า เป็นเหรียญสวยจริงกล่องเดิมๆนะครับนี่กล่องเดิม หลวงพ่อรวยนะครับเป็นพระที่ น่าเก็บสะสมมากครับ คือช่วงนี้ราคาพระอาจจะ ไม่หวือหวามากนะครับราคาพระอาจจะตกลงมาครับแต่ราคาเนี่ยน่าเก็บสะสมมากนี่ฮะ เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นเสาห้านะครับนี่ฮะ บริบูรณ์ทรัพย์ รวยห้าแสนล้าน เป็นเหรียญที่ นี่ฮะราคาน่าเก็บน่าแตะต้องได้ครับ นี่ครับเป็นเหรียญสวยเดิมๆโอ้เราผิวไฟฮะ ผิวไฟแดงมาก นี่นะครับ เนี่ยผิวไฟแดงแดงดูนะครับเห็นไหม แล้วเป็นพระมีวงเดือนด้วยนะครับเนี่ย ผิวลุ้งเดิมๆเลยนะครับ นี่ฮะ เป็น หลวงพ่อรวยที่ บอกตรงนะว่าเป็นพระที่น่าเก็บสะสมนี่นี่ฮะ ชื่อชั้นก็ดีมากครับนี่ครับโอ้โหดูเสี้ยน นี่ฮะ สองห้านะครับ นี่รวย หมายเลขยี่สิบห้านะครับนี่ฮะเห็นไหมตอกหมายเลขยี่สิบห้ากล่องก็ตอกกล่องก็ติดไว้ยี่สิบห้าเหมือนกันนี่ฮะเห็นไหม นี่คือยี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวดูนะครับนี่ครับตอกสองห้า แล้วโค้ดรวย นี่ฮะ เหรียญนี้ครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับเนี่ยหายากมากแล้วก็ไม่ค่อยเจอครับเหรียญสวยๆเงี้ยผิวไฟเดิมๆพร้อมกล่องมาจีสี่ร้อยบาทครับรายการที่ ที่สี่นะฮะต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้านี่เป็นอ่าเขาเรียกว่า หลวงพ่อวัดอู่ทองนะครับนี่ฮะวัดอู่ทอง นี่ครับ เป็นหล่อโบราณ โอ้โห นี่นะครับ เป็นหลวงพ่อวัดอู่ทองหล่อโบราณนะครับ เห็นไหมครับ โอ้เก่าคลาสสิกมากๆนี่ฮะ พลิก โอ้โห นี่เป็นหล่อโบราณครับเอาสามร้อยครับวัดอู่ทองนะครับ วัดอู่ทองนี่จังหวัดอยุธยาหรือ อยู่โซนนั้นนะครับโซนภาคกลางครับนี่ฮะ ยาหรือสุพรรณไม่แน่ใจนะครับวัดอู่ทอง นี่ฮะเอาสามร้อยครับวัดอู่ทองครับ เผื่อพี่ใดรู้จักนะครับผม ต่อไปรายการที่ ที่หกครับที่หกอันนี้เป็นเลข อ่า นาคปกครับนาคปก นาคปก นี่ฮะนาคปก ส่วนสี่นะครับนี่ฮะ เป็นพระเนื้อหาค่อนข้างที่จะ นี่ฮะ เป็นเนื้อเขาเรียกเนื้ออะไรเนี่ยมีความเก่าเนื้อชินหรือเปล่าเนื้อชินนะครับ นี่ฮะ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้ นี่ฮะ ปกส่วนสี่ นี่ฮะเอาสามร้อยครับปกส่วนสี่นะครับนี่รายการที่หกนะครับ ปกส่วนสี่ สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ที่ห้าครับ ที่ห้านี่เอา สมเด็จดีกว่าครับพระสมเด็จอันนี้สมเด็จเป็น ฐาน แซมนะครับฐานแซม ดูนะครับว่า ปีไหนนะครับออกวัดไหนออกเกจิท่านใดนะครับ คือลองให้พี่ๆได้พิจารณาดูนะครับเนี่ย สามร้อยบาทครับอ่ะนี่ฮะ แต่มีมวลสารนะครับมวลสารนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ ตัวตัด นี่คือพระ สมเด็จฐานแซมเอาสามร้อยรายการที่เจ็ด ต่อไปรายการที่แปด ที่แปดเป็นพระปิดตานะครับนี่ฮะปิดตาเนื้อโลหะเก่าเลยเก่าจริงนะองค์นี้มียันครับหลังมียัน ยันแบบเนี้ยเหมือนยันแบบว่านี่ฮะ อย่างนี้เลยครับ ทราบที่จัดไป นี่ฮะผมได้มาผมยังไม่ทราบที่เลยว่าเป็นที่ไหนนะครับแต่เป็นปิดตาเก่าจริงๆเนื้อเนี่ยเนี่ยหล่อเก่าไง นี่ฮะโอ้คลาสสิกฮะสามร้อยครับพระปิดตาเนื้อหาเก่าสามร้อยบาท รายการที่ แปดนะครับต่อไปรายการที่เก้า หลวงพ่อเงินพิมพ์ นิยม ลองพิจารณาดูครับนี่ฮะ คลาสสิกเนื้อหาเก่า นี่ฮะใต้ฐาน สามร้อยครับรายการที่ เก้านะครับนี่ฮะสามร้อยบาท จัดไปครับผม หลวงพ่อเงินนะครับต่อไปรายการที่ ที่สิบพระสมเด็จ สมเด็จพิมพ์ใหญ่เนื้อหาจัดจ้าน เนื้อมีเม็ดมวลมวลสารเนี่ยเป็นเป็นก้อนเลย นี่ครับเห็นไหม สารก้อนเลยนะครับ เพกด้านข้างตัวตัดเป็นอย่างนี้ครับด้านหลังครับธรรมชาติจริง มีมวลสารเป็นก้อนก้อนเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับลองพิจารณาดูนะครับผมเอาสามร้อยครับเอา สามร้อยนะครับรายการที่ที่สิบนะครับ นี่ฮะพระสมเด็จ แหมถ้าเลี่ยมกรอบนี่สวยเลยครับองค์นี้นะฮะนี่ครับ นี่ครับสวยจริงพระองค์นี้เอาสามร้อยครับผมรายการที่สิบต่อไปรายการที่สิบเอ็ด อันนี้เป็นพระกิ่ง ดูนะครับพระกิ่งเก่าๆเนี่ยดู เนี่ยคราบผิวหิ่งๆเลยนะฮะพลิกด้านหลังมาเป็น บุญบารมีนะครับนี่ฮะบุญบารมี เอาสามร้อยครับบุญบารมีนี่ฮะนี่ฮะอุดกิ่ง เก่าจริงสามร้อยบาทบุญบารมีนะฮะขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม นี่ครับ ชื่นชอบยังไงก็โทรปิดกันได้นะครับ นี่ฮะบุญบารมีช้าๆนะครับ นี่ฮะ โอ้โห นี่นะครับ สามร้อยบาทรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่สิบสอง อันนี้เป็นสมเด็จโตครับร้อยสิบแปดปีนะครับนี่ฮะ ร้อยสิบแปดปี นี่ครับ สวยเหมือนเดิมครับผม นี่ฮะ ร้อยสิบแปดปีหรือร้อยผมก็ไม่แน่ใจครับนี่ฮะเจ้าของพระ บอกว่าร้อยสิบแปดปี ลองให้พี่ๆพิจารณากว่าพระเนี่ยดูง่ายจริงฮะพระเก่าพระสวยจริงครับดูง่ายครับเป็นรูปเหมือนสมเด็จโตครับนี่ฮะ อนุสรณ์ร้อยสิบแปดปีหรือ นี่ฮะ ร้อยยี่สิบสองปีผมก็ไม่แน่ใจผมก็นี่ฮะได้มาแบบนี้ เอาเป็นว่าสามร้อยบาทแล้วกันครับอ๋อสมเด็จโต สามร้อยต่อไปรายการที่ สิบสาม พิมพ์ขี้ตา ขี้ตาเอาสามร้อยครับผมนี่ครับ รายการที่สามครับสามร้อยบาท นี่ฮะพิจารณาดูนะครับใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้นี่ฮะ เห็นไหมครับสามร้อยครับพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่ฮะรายการที่สิบสาม ต่อไปรายการที่สิบสี่ อันนี้เป็นเหรียญเก่าเลย นี่ครับเหรียญเก่าครับ จังหวัด อะไรอ่ะไม่แน่ใจครับปีศูนย์หกด้วยเหรียญเก่าจริงนี่ฮะ นี่ครับเป็นพระครูนะครับ พระครูยานวุฒิกรนะครับนี่ฮะเลื่อนสมณศักดิ์ พระครูยานวุฒิกรเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นี่ฮะ ปีศูนย์หกพศนะครับโอ้ปีลึกอยู่นะครับเอาสามร้อยครับผมนี่ฮะทราบที่จัดเลยครับ สามร้อยพระครูยานวุฒิกรปีศูนย์หกรายการที่สี่ ต่อไปรายการที่สิบห้า นี่ฮะหูยานลพบุรี เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้พี่ๆได้ดูนะครับนี่ฮะ หูยานลพบุรี นี่ครับ เป็นพระเนื้อชินครับเนี่ยเนื้อจะออกระเบิดระเบิดแล้วครับชินเขาเรียกชินกุเก่านะครับ นี่เห็นไหมครับ แม่ คลาสสิกจริงนะครับนี่ฮะ ดูด้านหลังระเบิดระเบิดครับนี่ฮะ ชินกูเก่าเอาสามร้อยห้าสิบก็แล้วครับเอาเอาสามร้อยห้าสิบครับ นี่ฮะชินกูเก่า เนื้อชินครับกูเก่าจริงสามร้อยห้าสิบครับนี่ฮะ จัดไปครับรายการที่สิบห้าครับต่อไปรายการที่สิบหก นี่ รูปหล่อพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ฮะร่องรอย การ ระเบิดเนื้อจุดเดือดๆอย่างเงี้ยนี่นี่นี่เห็นไหมครับขี้ตานะครับเนื้อเนี่ยตุ่มเดือดพลิก ใต้ฐานก็มีตุ่มเดือดเอา แบ่งปันเลยครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับพระเนื้อหาค่อนข้างสวยงามนี่ฮะ เอาสามร้อยครับผมนี่สามร้อยบาท นี่นะฮะรายการที่สิบหก สามร้อยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนี่ก็เหมือนกันครับนี่ฮะรูปหล่อ พิมพ์นิยม เนื้ออมเขียวใบหน้านะครับอาจจะเกิดจากนี่ฮะ การเทโลหะลงไปแล้วก็หุ่นเทียนครับชำรุดนี่ฮะ อาจจะไม่ค่อยสวยครับนี่ฮะแต่ นี่ครับเนื้อหาชัดเจนครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะเห็นไหม คืออาจจะเกิด หุ่นเทียนชำรุดนะครับนี่ครับ ดูนะครับเห็นไหม นี่นะครับ เนื้อสวยงามเอาสามร้อยแล้วกันครับเอานี่แบ่งปันเลยนะครับสามร้อย นี่ฮะก้นก็จะเป็นแบบนี้สามร้อยบาทรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปด สิบแปดเป็น นี่ครับ พระสมเด็จนะครับนี่ฮะ พระสมเด็จ ดูนะครับ เผื่อพี่ๆใดชื่นชอบนะครับนี่ฮะพระสมเด็จ เกศทะลุซุ้มนี่เนื้อหาเก่า นี่ครับด้านข้าง ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ ครับมีมวลสารด้วย เนี่ย เอาสามร้อยแล้วกันครับอ้าวนี่สามร้อยบาทครับรายการที่ อ่าสิบแปดครับแม่พิมพ์สวยจริงๆนะฮะเกศทะลุซุ้มแล้วก็ นี่ครับพิมพ์คลาสสิกมากลึกๆเนี้ย สามร้อยครับรายการที่สิบแปด ต่อไปสิบเก้า สิบเก้านี่ครับ สิบเก้าเป็นนี่ครับเป็นพระขี่ครุฑ ขี่หนุมานครับนี่ มาหมดสามองค์ครับ น่าจะปีสองพันร้อยยี่สิบเจ็ดครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะครับ มีผงของหลวงพ่อปานด้วยนะครับนี่ฮะ ผสมมวลสารของหลวงพ่อปานนะครับ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกปียี่สิบเจ็ดนะครับนี่ฮะ นี่ครับ เป็นอ่าพระสวยคลาสสิกจริงๆนี่ฮะ เนื้อดินครับอุดผง ทุกองค์ครับนี่ครับชัดเจน นี่ฮะแล้วดูองค์เนื้อแดงๆนี่ครับ นี่ฮะเห็นไหม ผงเขาธรรมชาติ นี่ครับสามองค์นะครับสามองค์ นี่ฮะหลวงพ่อศรีนำปลุกเสกนะครับปีสองพันร้อยยี่สิบเจ็ด สามองค์ อ่านี่ครับ นี่ครับ สามองค์ขออนุญาตเปิดที่เอา เอาห้าร้อยบาทนะครับนี่ฮะคุ้มครับผม นี่ครับสามองค์ห้าร้อยบาทรายการที่สิบเก้านะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบเป็นพระ ลงรักทาทองน่าจะเป็นพระ อ่า รัตนะหรือเปล่าไม่แน่ใจครับเป็นพระสังฆจายครับ นี่ฮะสังฆจาย ดูนะครับเก่าจริงใต้ฐานอุดผงครับอุดผงหรืออุดดินไม่แน่ใจนะฮะอุดดินหรือเปล่าครับนี่ฮะเอาไปสามร้อยครับนี่ครับแบ่งปันครับ น่าจะเป็นยุครัตนาเปล่าครับนี่ฮะเก่าจริงอันนี้เป็นเนื้อโลหะนะครับแล้วทาลงรักทาทองไว้เก่าสามร้อยครับ นี่ฮะสังกจาย โบราณสามร้อย ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่ฮะ เก่าคลาสสิกจริงๆดูใบหน้านะครับนี่ ดูด้านหลังนะครับนี่ครับ เห็นไหมคลาสสิก พร้อมกรอบเลยสวยเดิมๆเอาสามร้อยห้าสิบรายการที่ยี่สิบเอ็ด สามร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเป็นพระสมเด็จนี่ฮะเนื้อหาค่อนข้างเก่าๆนี่เห็นไหมเก่าจริง นี่นะครับพลิกด้านหลังมา โอ้โหเนื้อเขานี่แบบเข้มจริงอะเนื้อแบบ นี่ฮะเน่าๆแก่น้ำมันครับนี่ฮะ สวยคลาสสิกดีนะครับนี่ฮะ นี่ครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมนี่เอาเอาสามร้อยแล้วกันครับเอาสามร้อยบาทรายการที่ ยี่สิบสองนะครับนี่ครับพลิกด้านหลังโอ้สวยจริงครับนี่ฮะ สามร้อยครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมรายการที่ ยี่สิบสองนะครับสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเป็นพระสมเด็จครับ อันนี้เป็นพิมพ์ ค่อนข้างที่จะลึกและสวยจริงดูนะครับเห็นไหม เนื้อหาเขานะครับนี่เห็นไหมครับโอ้โหเนื้อแห้งแก๊กเลย นี่พลิกด้านข้างเห็นไหมครับมีมวลสารด้วยเนี่ยมวลสาร เก่าๆนี่ครับนี่ครับด้านหลัง ธรรมชาติเลยเอาสามร้อยแล้วกันครับนี่ครับ นี่มีเม็ดมวลสารด้วย นี่ฮะพลิกปั๊บปั๊บนี่ครับสามร้อยครับรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับ เป็นหล่อโบราณเลย นี่ฮะ เห็นไหมหล่อโบราณพลิก ด้านหลังมาเนื้อเขานิดสวยจริงๆครับนี่ฮะ เนื้อค่อนข้างจะมีความเก่าธรรมชาติแล้วก็อุดกิ่งด้วยนะครับนี่ฮะตะไบโบราณตะไบเก่าเลย การแต่งเขา นี่นะครับหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกสามร้อยบาทครับนี่ฮะขออนุญาตเปิดที่สามร้อยครับ ทุ่งคอกนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า รูปหล่อหลวงพ่อทบพิมพ์ฐานสูงนะครับนี่ฮะ พิมพ์ฐานสูงเขาเรียกว่าหัวไม่ขีดฐานสูงนะครับ นี่เห็นไหมพระค่อนข้างที่จะมี ความเก่าอยู่แล้วครับนี่ฮะเป็นหล่อโบราณท่าน ใต้ฐานมีการแต่งตะไบครับนี่ครับเห็นไหม เอาสามร้อยครับหลวงพ่อทบนะครับเอาสามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปรายการที่ยี่สิบหก นี่ครับยี่สิบหกเป็นพระสมเด็จครับ แกะเลยครับ จะได้ดูโอ้โหดู นี่ฮะกรอบเก่าจริง นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลยครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับสมเด็จ นี่นะฮะ พระแม่พระ พลิกด้านข้างด้านหลังนะครับธรรมชาติ แล้วทีนี้เรามาดูเนื้อนะครับนี่ฮะ โอ้โหเนื้อคลาสสิกจริง นี่ฮะ นี่ครับเห็นไหม ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ นี่ด้านหลัง นี่ครับ สวยครับผ้าองค์นี้นี่ฮะพระสมเด็จเอาสามร้อยแล้วกันครับพระสมเด็จองค์นี้สามร้อยบาท รายการที่หก ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนะครับ อันนี้เป็น พระ อะไรอะเนื้อผงชันหมากครับนี่ฮะ เนื้อผงชันหมาก นี่ฮะ พระเนื้อผงชานหมากหลังยันนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อทบนะครับนี่ฮะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับนี่ครับเห็นไหมเป็นเนื้อผงชานหมากนะครับนี่ฮะหลังยันกดลึกลงไปไง นี่นะครับ พระดูสวยงามครับนี่ฮะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อทบ นี่โอ้โหพระอย่างเงี้ยน่าใช้ครับน่าบูชาครับเห็นไหมเป็นรูปหล่อนะครับนั่งสมาธิ แล้วก็นี่ฮะมวลสารเขาแล้วแห้งแก๊กเลย นี่เป็นเนื้อชั้นหมากนะครับ นี่ฮะหายากไม่ค่อยเจอนะครับ นี่ฮะ ข้างหลังเป็นยันครับกดลงไปลึกๆเนี่ยเนี่ยเห็นไหม กดขนาดที่อ่าพระผงนี้ยังหมาดๆอยู่กดปั๊บ พอแห้งปั๊บเกิดการยุบตัวนี่คือธรรมชาติของ พระนะครับนี่ฮะเห็นไหม นี่นะครับ เป็นเนื้อชันหมากครับ นี่ฮะ เห็นไหม ผสมชันหมาก โอ้โห พระนี่ฮะ เก่าคลาสสิกจริงๆ นี่ครับ ไม่ค่อยเจอนะฮะ พบเจอน้อยมาก เอาแบ่งปันเลยนะครับ เอา สี่ร้อยห้าสิบ ครับผม รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดครับ นี่เป็นพระสมเด็จ อันนี้พิมพ์เส้นได้เปล่า ไม่แน่ใจนะครับ นี่ฮะ เนื้อจะออกแบบ นี่ครับ นี่ฮะ แก่น้ำมันตั้งอิ้วครับผม นี่เห็นไหม แล้วมีมวลสารด้วยนี่ครับ น่าจะเป็นพิมพ์เส้นได้ ดูนะครับ ความเก่าเขา คลาสสิกดีนะครับ แล้วดูด้านหลังนะครับ ตรงนี้ร่องรอยการหลุดกระท่อไปนิดๆครับ แต่ผ้ายังคงสภาพความสวยอยู่ อันนี้นะครับ สวยเดิมๆเลยข้างหน้านี่สวยมาก นี่ฮะ พระมีขอบด้วยนะ นี่ฮะ ขอบแบบนี่ครับ เห็นไหม นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เอาสามร้อยห้าสิบครับผม รายการที่ยี่สิบแปดนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้า อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบครับ รุ่น ชนนีครับนี่ฮะ รับเสด็จชนนี ปีหนึ่งสองครับ พระ นี่ฮะ สภาพก็จะ ร่องรอยการ นี่ฮะ แต่งตะไบ ความเก่าคลาสสิก นี่ฮะ แต่งตะไบเห็นไหม แล้วอุดกิ่ง นี่ฮะ ปีหนึ่งสองนะครับ นี่ร่องรอยยุบย่นของโลหะ เห็นไหมครับ นี่คือหลวงพ่อทบรุ่น รับเสด็จชนนีนะครับ ปีหนึ่ง ปีหนึ่งสองครับ สวยเดิมๆเลย เอาสามร้อยห้าสิบครับผม นี่ฮะ รายการที่เก้า ต่อไปรายการที่สามสิบ รายการสุดท้ายนะครับ นี่ครับ รายการที่สามสิบนะครับ เป็นพระสมเด็จ ผมดูเป็นเกศบัวตูมนะครับ นี่ฮะ เป็นพระที่มีค่อนข้างมีมวลสารครับ ดูนะ นี่หนึ่งก้อนนะครับ มวลสารมีเม็ดดำครับ นี่เม็ดดำ นี่ฮะ มีหูด้วย ดู มีหู มีเกศ แล้วดูนะฮะ นี่ฮะ อูธรรมชาติดูแขนเนี่ย วงแขนดูนะครับ แล้วดูนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่คือรายการสุดท้ายครับ นี่ นี่ฮะ เม็ดดำ นี่ครับ นี่นะครับ พลิกด้านข้างนะครับ เห็นไหม พระค่อนข้างมีมวลสารและความคลาสสิกอยู่ ด้านหลังนะครับ นี่ฮะ เป็นก้อนเลย นี่ครับ เห็นไหม นี่ฮะ โอ้โห นี่ครับ รายการสุดท้ายนะครับ นี่ เหมือน เกศบัวตูมครับ สวยเดิมๆ เอา สี่ร้อย บาทครับ เกศบัวตูมนะครับ สนใจยังไงขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับผม นี่ฮะ เกศบัวตูม ดูผมชอบตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยธรรมชาติมากเห็นไหม นี่แล้วก็นี่ฮะ โอ้ คลาสสิก สี่ร้อย บาท รายการที่สามสิบ รายการสุดท้าย ก็ประมาณนี้ครับผม หากพี่ๆนะครับ สนใจหรือชื่นชอบ พระองค์ไหนนะครับ โทรปิดโทรสอบถามได้ครับ ที่เบอร์นี้เลยครับ เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับผม วันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ